สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะแนะนำการพับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็น ช่อดอกไม้หรือเปล่านะคะ ค่ะ เราจะใช้ เส้นลวด 10 เส้นนะคะ แล้วก็ เราจะใช้เส้นลวด 10 เส้น ความยาว 25 เซนนะคะ ความยาว 12 เซนใช้อีก 1 เส้นนะคะ แล้วก็ความยาวอีกประมาณ 8 เซนก็ได้นะคะ เราจะ มัดตรงนี้นะคะ ด้านบนมันตรงนี้นะคะ ก็คือทั้งหมดเราใช้ 12 เส้นนะคะ 10 เส้นความยาว 25 เซนนะคะ เริ่มทำฐานก็คือฐาน 5 เหมือนเดิมนะคะ แนวตั้ง 5 เส้น แนวนอน 5 เส้นนะคะ เส้นที่ 6 ก็ทำเหมือนเดิมเลย เส้นที่ 6 เราก็จะเกี่ยวเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 เส้นที่ 5 ขึ้นมา เส้นที่ 7 ก็จะเกี่ยวเส้นที่ 2 กับเส้นที่ 4 เส้นที่ 8 เส้นที่ 7 ก็จะเกี่ยวเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 เส้นที่ 5 เส้นที่ 8 เกี่ยวเส้นที่ 2 4 เส้นที่ 9 จะเกี่ยวเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 เส้นที่ 5 นี่จะเป็นพื้นฐานของการพับการสานพวกลิป พวกเส้นลวดนะคะ เส้นที่ 10 เกี่ยวเส้นที่ 2 กับเส้นที่ 4 ไม่ใช่ ถ้าใครที่ทำพื้นฐานเป็นอยู่แล้วนะคะ มันก็จะง่ายนะคะ ก็คือแนวตั้ง 5 เส้น แนวนอน 5 เส้น นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็วางเหรียญ เหมือนเดิมนะคะ วางเหรียญแล้วก็ดึงเส้นที่ 2 กับเส้นที่ 4 ขึ้นมา ด้านขวามือดึงเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 แล้วก็เส้นที่ 5 ด้านล่างก็จะดึงเส้นที่ 2 กับเส้นที่ 4 ด้านซ้ายมือดึงเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 เส้นที่ 5 พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็รวบนะคะ แล้วก็ พับขึ้น พับเส้นที่เหลือขึ้นนะคะ ค่ะพื้นฐานการที่เรา จะสานพวกนี้นะคะเราจะต้องมีพื้นฐานก็คือมีฐานมันก่อนนะคะก็คือตรงนี้นะคะ ถ้าทำสมบูรณ์แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาเชือกไม่ใช่เราก็จะเอาเส้นลวดนะคะ เส้นลวดความยาวประมาณ6หรือ8เซนนะคะ6หรือ8ประมาณนี้ก็ได้ พอเรารวบเสร็จแล้วนะคะเราก็มัด อ๋อลืมบอกไปค่ะเส้นที่มีความยาว12เซนนะคะ อีกเส้นหนึ่งนะคะเราอย่าลืมนะคะก็คือเราก็สอดเข้าไปเลย12เซนนะคะ เราก็สอดขึ้นไปเลย จากนั้นเราก็มัด ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงออกมา12เส้น ค่ะเราดึงออกมา12เส้นนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ดินสอก็ได้นะคะหรือจะใช้ไม้หรืออะไรก็ได้นะคะเราก็จะม้วน2เส้น เราจะม้วนก่อน2เส้น ต่อไปเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ เราก็จะ ม้วนให้มันเป็นแบบนี้ค่ะให้มัน ยึกยักแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็จะม้วนเข้าอีก2เส้น แล้วก็ม้วน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เราได้ข้างนอกแล้วนะคะก็คือเราได้12เส้นข้างนอกนี้แล้วนะคะ เราได้12เส้นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะดึงแยกออกมาอีก4เส้นนะคะเราจะทำ กลีบข้างในนะคะ ข้างในอีก4เส้นนะคะ แยกออกมาอีก4เส้น สี่เส้นเฉียงๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ม้วน สี่เส้นนี้นะคะพยายามให้มันตรงกับ สี่เส้นนี้ สี่เส้นนี้นะคะพยายามให้มันตรงกับตรงนี้นะคะ ที่มัน พยายามให้มันตรงกับแบบนี้นะคะ ค่ะเราดึงออกมา4เส้นแล้วนะคะต่อไปเราก็จะดึงอีก4เส้น สี่เส้นนี้นะคะเราจะพยายามให้มันเฉียงๆนะคะคือให้มันอยู่ข้างในนะคะให้มันเฉียงเฉียงกับเส้นด้านนอก ค่ะแบบนี้นะคะ จากนั้น เราก็จะม้วนอีก ค่ะสุดท้ายมันก็จะเหลือแค่เส้นตรงกลางข้างในนะคะ ข้างในนี้นะคะเราจะ ม้วนให้มันคือเราจะม้วนหลายๆรอบนะคะ ก็คือจะม้วนประมาณนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าใครที่ ไม่อยากให้ตรงกลางนะคะมันแหลมมากมันสูงแบบนี้นะคะเราก็แค่ตัดออกนะคะ แต่ว่าวิธีการทำทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ